ใช้ชีวิตแบบ สบายสบาย ไม่ต้องไปแข่งกับใคร มีเท่าที่กิน ยินดีกับสิ่งที่เรามี ภูมิใจกับสิ่งที่เราหามาได้ เท่านี้ ก็มีความสุขที่สุดแล้ว
ครับ ไม่แต่แต่ต้องบอกก่อนว่าในทุกคอนเสิร์ต พี่ๆเขาก็จะมาต้อนรับเราแบบนี้แหละในทุกคอนเสิร์ตเลยนะบางครั้ง เราอาจจะเริ่มคอนเสิร์ตสองทุ่มสามทุ่มหรือสี่ทุ่มห้าทุ่มหกทุ่มเขาก็จะมายืนต้อนรับเราก่อนจนเราเข้าร้านเขาก็เพิ่งเข้าร้านมา เราแต่งตัวอะไรเนี่ย
เออยังไงยังไง
ป๊อปครับนี่ก็ แข่งที่ ก็ อ่าลูกทุ่งหมอลำนะ
เออ
อ่าป๊อป เขาเรียกว่า ป๊อป
แตงโมเดิน ค่ะ
ป๊อป โอ้ยหลายสัญชาติเหลือเกิน
เออ เออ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 
ดีนะที่เขาไม่บอกไปเมื่อกี้แบบนี้อ่ะ
เออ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  โอ้โห ค่ะไม่ว่าไม่ว่าทำอะไรเสียงตีก็หุ่มเลย
อันนี้เพิ่งเต้น
เออ
เออในในคอนเสิร์ตจะยังไงมีเต้นมีอะไรกัน
เออจะมีอะไรให้แบบ แฟนๆได้เห็นบ้าง
ก็ทั้งเต้นทั้งร้องแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือความเลียว
เออ
อันนี้จะมีทุกคอนเสิร์ตอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
ไปละคะ
วันนี้นะครับวันนี้ก็ แน่นอนครับทุกคนเขาจะมีท่าเต้นแบบว่า
ฮะ
ใช่ท่าเต้นพิเศษของเขาที่เขาเตรียมมาเพื่องานคอนเสิร์ตของเขา
อันนี้ก็รู้ยัง
ครับ ผมก็รู้ความพี่เมื่อกี้แหละฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มีไม้ลายเท้าดูเขาใส่จอแดนมาวันนี้
เออเออเออ
สำหรับความสำเร็จวันนี้
เออ
ตอนนี้ขนาดนี้แล้วเรามี plan อยากที่จะตีตลาดใหญ่ขนาดนี้ไหมอิมแพคเลย
เออคอนเสิร์ตใหญ่บึ้มเลย
จริงๆ นักร้องนักแสดงทุกคนเราต้องมีความหวังอยู่แล้วตั้งแต่พวกเราก้าวมาเป็นนักร้องแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับบุญนำพาวาสนาขึ้นอยู่กับ
อ่า
เดี๋ยว
พี่
โปรโมทเพลงหรือเปล่าครับเนี่ย
ๆเมื่อกี้เพลงผมด้วยนะฮะ
เอ อ
ก็ขึ้นอยู่กับบุญนำพาวาสนาด้วย ครับดีเลยนี่ก็ขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาแล้วก็ขึ้นอยู่กับ พี่ เอฟ ซี ด้วยว่าจะรักจะเอ็นดูเรา ขนาดไหนอะไรเงี้ยถ้าพี่ๆเขา support เราเยอะขนาดเนี้ยในอนาคตข้างหน้ามันมันมีแน่นอนใช่
ครั้งนี้มันก็เหมือนเป็นอีกขั้นของเราไหมเพราะว่าจากแบบคอนเสิร์ตอื่นๆมาอยู่ในห้าง
เอางี้ที่กลางที่กลางดีกว่า
Exclusive
คนเยอะมากๆเลยวันนี้ จะได้ฮอเนี่ย
ขยับขยายขยับขยื่นยืดเส้นยืดสายกันครับผม
นั้นเธอมีน้ำตาอยู่ตรงนี้ เหนื่อยล้ามานานเท่าไร กับใครที่เคยทำร้ายใจ หรือดูการจะเวียนและเปลี่ยนผัน โลกนี้คงหมุนไป และแผลในใจจะเลือนหาย มันคือความเป็นไปของชีวิตที่เธอต้องอยู่เพื่อเรียนรู้ เจ็บเพื่อทำให้ใจมีแผล และสักวันจะไม่อ่อนแอให้ใครที่เคย ทำร้าย แค่เฝ้ารอมาถึงเวลา รอยยิ้มเธอที่เคยตามหาจะมาเพื่อแทน ความเสียใจ โยกโยกโยก
ไป ไป
มีคนมากมายอยู่เคียงเธอไม่ใช่แค่เพียงลำพังการทุกทุกทนยังมีฉันต้องทนเธอไม่ได้เดินคนเดียวเพียงเข้าใจ ว่าเธอยังคงสำคัญต่อชีวิตใครที่เขาอยู่ข้างเธอ นี่แหละความรักที่เธอต้องอยู่เพื่อเรียนรู้ เจ็บเพื่อทำให้ใจมีแผล และสักวันจะไม่อ่อนแอให้ใครที่เคย ทำร้าย แค่เฝ้ารอมาถึงเวลา รอยยิ้มเธอที่เคยตามหาจะมาเพื่อแทน ความเสียใจ นุ๊กปายสวัสดีเซ็นทรัลบางนาจับสองมือขึ้นมาสูงๆได้ไหมหน้าเวที สูงที่สุดในค่ำคืนนี้เลย เดี๋ยวบอกพร้อมกันโอเคไหม
เตรียมตัว
ว่า
เตรียมตัว โอ้ย
โอ้
สวยงาม
สวยงามมากเพียบพร้อมกันดี เอาร้องช่วยกันมา เจ็บเพื่อช้ำใจมีแผล และสักวันจะไม่อ่อนแอให้ใครที่ลืมทำร้าย โอ้ แค่เฝ้ารอจนถึงเวลา รอยยิ้มเธอที่เคยตามหาจะมาเพื่อแทน ความเสียใจ ว้าวว้าว โอ้โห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  โอ้โห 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 ขอบคุณทุกคนที่โบกไม้โบกมือไปกับนุ๊กปายในช่วงเพลงแรกแล้วกันนะจ๊ะ เพลงแรกของปายปายเพลงนี้ของนุ๊กธนดลมีท่าเต้นด้วย เมื่อกี้โบกมือไปแล้วทีนี้ ทั้งสองมือแต่มีท่าขึ้นมาอีกสักนิดหน่อยพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้ว one two three four ลืมเอาลืมเขาได้แล้วไปคำถามที่มาจากใจของเธอแล้วบอก ยังบ่ลืมสิลืมได้จึงได้นอนเลิกกันบ่ทันพอปีแล้วเจ้าก็ไปมีคู่ใหม่ แต่ไอ้นี่ดีมันยังบ่มีวี่แววสิลืม ความจำเก่าๆยังเข้ามาจืดบ่ลืมจากใจ ถึงเจ้ายังจีบคักคักก็มีทางเก่ามันก็เอาไว้ฉันถามมันได้จังได้ลืมกันแล้วไม่ใช่เอ่ยพร้อมกัน
ช่วยกัน
ภาพของเธอยังวนเวียนติดอยู่ในวังวนเลิกกันบ่ทันได้โดนไงยังบ่ลืมคนใจอะไรทุกทุกความทรงจำมันยังติดในหัวใจสิหลอกเธอได้จึงได้ในเมื่อหัวใจชายคนนี้เขามีแต่เจ้าอยู่เย้ ลืมเอาลืมเขาได้แล้วไปคำถามที่มาจากใจของเจ้าแล้วบอกว้าว ยังบ่ลืมสิลืมได้จึงได้นอนและกันบ่ทันพอปีแล้วเจ้าก็ไปมีคู่ใหม่ แต่อายที่ดีมันยังบ่มีวี่แววสิลืม ความจำเก่าๆยังเข้ามาตื่นบ่ลืมจากใจ ถึงเจ้ายังเจ็บคักคักก็มีข้างเก่ามาโคบเอาไว้ฉันทำมันได้จึงได้ลืมกันแล้วไม่ใช่เอ
ภาพของเธอยังวนเวียนติดอยู่ในวังวนเลิกกันเพราะฉันได้โดนก็ยังบ่ลืมคนใจร้ายทุกทุกความทรงจำมันยังติดในหัวใจสิลองเธอได้จังใดในเมื่อหัวใจชายคนนี้มีแต่เธออยู่เย้ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หน้าเวทีทุกคนด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าเวทีและก็ใน stream live ที่ช่วยพากันเต้นไปกับนุ๊กปายและ ออนเดอะรักทุกคนครับ แต่ไอ้ดีๆมันยังบ่มี ความจำเก่าๆยังเข้ามาตืม ถึงเจ้ายังเจ็บข้างข้างก็มีข้างเขามากลบเอาไว้จะทำมันได้จังไงลืมกันแล้วไปใช่เอ้ย ลืมกันแล้วไปใช่เอ้ย ภาพของเธอยังวนเวียนติดอยู่ในวังวนเลิกกันบ่ทันได้โดนยังบ่ลืมคนใจร้ายทุกทุกความทรงจำมันยังติดในหัวใจสิลองเธอได้จึงได้ในเมื่อหัวใจชายคนนี้เอาภาพของเธอยังวนเวียนติดอยู่ในวังวนเลิกกันบ่ทันได้โดนยังบ่ลืมคนใจร้ายทุกทุกความทรงจำมันยังติดในหัวใจสิลองเธอได้จึงได้ในเมื่อหัวใจ ชายคนนี้ มี แต่เจ้า อยู่